ฮะตัวขาวๆนี่มันเคลื่อนที่ได้นะฮะ ตอนนี้เก็บภาพหกเท่าให้ดูก่อนนะครับ มันก็มีไอ้ ถุงใสๆเม็ดใสๆกลมๆเหมือนถุงน้ำนั่นด้วยนะฮะ ชัดเจนนะฮะน่าจะเป็นพวกนี้นะครับ เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้นะครับ กล้องนี้ก็ไม่ดีจริงนะฮะ มันไปโฟกัสข้างนอกนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะที่จะทำให้ใบมะละกอใบ หลายอย่างเหลืองได้นะฮะ ทั้งทุเรียนทั้งนั่นด้วยนะครับ น่าจะลงมาอยู่ที่พื้นนะจะได้ จะให้ชัดก็ไม่ชัดนะครับ ไม่ดีพอนะฮะยี่ห้อนี้นะฮะ พอจะเป็น งานจริงๆก็ไม่ได้นะฮะ แต่ก็เห็นนะฮะเราเห็นตัวแล้วนะฮะว่ามัน เป็นตัวที่เคลื่อนที่ได้นะฮะส่วนเม็ดใสๆนั้นก็คงจะเป็นผลพวงที่เกิดจากไอ้ตัวพวกนี้ก็ได้นะฮะ